บ้างนะคะ โดยทางกรมทางหลวงค่ะ ได้มีการจัดการประชุมระดมความเห็นโครงการออกแบบทางแยกต่างระดับ แยกดอยติให้มีความเหมาะสม ที่ห้องประชุมเทพประธานเฮือนดาหลารีสอร์ทตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน นายปรีชาสมชัยปลัดจังหวัดลำพูนเป็นประธานการประชุม สรุปผลการศึกษาของโครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจ และออกแบบทางแยกต่างระดับจุดตัดทางหลวงหมายเลข สิบเอ็ด กับทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งสี่ แยกดอยติ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาคเอกชน ผู้แทนกรมทางหลวง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะ
สำหรับจุดตัดทางหลวงหมายเลข สิบเอ็ด กับทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งสี่ หรือว่าแยกดอยติค่ะ ปัจจุบันเป็นจุดตัดทางแยกที่ควบคุมด้วยสัญญาณไฟจราจร ซึ่งมีปริมาณการจราจรหนาแน่นและเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะคะ กรมทางหลวงจึงสำรวจและออกแบบทางแยกต่างระดับเพื่อแก้ปัญหา ซึ่งจากการตรวจสอบข้อจำกัดด้านสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นค่ะ ก็พบว่าแนวเส้นทางโครงการผ่านโบราณสถานในระยะไม่เกิน ห้าร้อย เมตรจึงเข้าข่ายต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่า อี ไอ เอ เพื่อให้เกิดผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และประชาชนที่อยู่บริเวณพื้นที่โครงการน้อยที่สุดค่ะ
สำหรับการประชุมในครั้งนี้นะคะ เป็นการนำเสนอผลสรุปการศึกษา การสำรวจออกแบบและมาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม รวมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้เสียและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ เพื่อนำไปใช้ประกอบการศึกษาโครงการ ให้มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของพื้นที่มากที่สุด และจะนำผลสรุปไปดำเนินการตามแผน เพื่อขอรับงบประมาณภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ด้วยค่ะ